รวมอุปสมบทหมู่ในวันนี้ ผมเองก็ขอ มาร่วมบุญด้วย และก็ชื่นชมกับ ทุกท่านที่ร่วม อุปสมบทในครั้งนี้ ผมทราบดีครับหลายท่านก็คงมีเวลาไม่มากนักอาจจะบวช ในระยะสั้นแต่ว่า ผมว่าถ้าเราตั้งใจดี ตั้งใจจริงว่าเรา จะ บวช และก็ทำ ร่างกายจิตใจให้เราให้พร้อม แล้วก็ตั้งใจ จะวันหนึ่งสองวันสามวันอาทิตย์เดือน หรือปีก็ตามใจแต่ว่าผมเชื่อว่าไอ้นั้นมีคุณค่ามีคุณค่ากับตัวเราเอง มีคุณค่ากับพระศาสนา เพราะความตั้งใจจริงของเราแล้วก็ตั้งใจให้เป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา ก็จะเกิดบุญเกิดกุศล แต่ถ้าว่าบวชนานแต่ว่ารักษา ให้ท่านทั้งหลาย ก็เป็นกำลังใจและก็ให้ความตั้งใจจริงของท่านทั้งหลาย ที่จะ อุปสมบท อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถึง ดวง จิตวิญญาณของ ท่านอดีตเจ้าอาวาส หรือเจ้ากรรมนายเวรบรรพบุรุษทั้งหลาย ให้ความตั้งใจของท่านทั้งหลายเนี่ย เป็นบุญเป็นกุศลนะส่งเสริมให้ท่าน ได้ ประสบความสำเร็จตามความตั้งใจปรารถนา ก็ให้พวกเราได้รับส่วนบุญส่วนกุศลรวมกันทุกคน ขอชื่นชมยินดีกับทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ